เรทู
ไทย ปาโท ความฝันเป็นจริงอีกแล้วอันนี้ คักแท้อันนี้ <laughs> โอ้ย กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ๋ยเนาะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องบ่าวสีบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย อ่ะอยู่ที่ บ้านน้องแดงพี่น้องเอ๋ยบัดนี้เนาะโอ้โต อ่ะหลังจากมาแต่พุ่นอะมาเวหาน้องแดงเพิ่นก่อนพี่น้องเอ๋ย วานนี้ถ่ายคลิปหนึงวานนี้ <laughs> อัน กด บดีในท้องในพี่น้องเนาะได้เมื่อก่อนเมื่อวานนี่กินข้าวปกข้าวเปียก ได้ถ่ายทอคลิปหนึง ว่าปุ่นท้องคือห่างสิออกพี่น้องเนาะ อาจจะเป็นน้ำกระเพาะนี่แหละ ได้มากินยานอนพักผ่อน น่าสิแล้วบัดคักแล้วพี่น้องเนาะวันนี้ น่าสิปิด จ็อบบัดนี้โอ้ดินสอดินทราย แห่ยังหลายพี่น้องเนาะ แห่ทราย ยังเยอะ โอ้ ใส่บัวงามแท้นี่บัว <laughs> สบายดีเด้อ
สบายดีลูก
โอ้โต เรื่องอันนี้ โดย คือใส่ งามแท้มื้อนี้ <laughs> คือหวานแววแท้
งามบ่ โดย
เห็นว่านี่เป่าขอกเป่าเค้กเมื่อวานนี่ป้าโตว่ะ ได้กินนะบ่เค้กวันนี้
กินอยู่
ได้กินนะบ่
โดย
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ โอ้ยโป้สองโป้แล้วเนาะ <laughs> มีข้าวคืนครัวเรียบร้อยวันนี้เนาะ
โดย
โอ้ยเบิ่งข้าวเบิ่งก่อนเก็บ แม่นระเบียบเป็นระเบียบอยู่บ่ แต่ว่าหกเหืออยู่ไปจัก เฮ้ย โอ้บนนี้ก็ เอาข้าวยังมาไว้พี่น้องเนาะบนนี้ ใช่ อ๋อกินยังอันนี้ เอาสบายดีเด้อ
มาเลยมาเลยกินข้าวเด้อ
โดย กินข้าว บ่ ใช้ข้าวคือมีข้าวว่ากินข้าว
น้ำมันข้าว
ฮ่า โอ้ตัวละเจ้านี่ว่ากินข้าวมีข้าว
กินข้าวเบิด
ผัด <laughs> ผัดผักบ่ เก็บไว้เป็นระเบียบ มันจังสะอาด กวดแต่ละมื้อ โอ้โหจำแจ่วแล้วเนาะอันนี้ ก็แข็งแห้งแน่อันนี้ <laughs> เตอ จำแจ่วคำใหญ่นี่ไถนานี่เบิดมื้อเนาะ <laughs> โอ้ โหบ่เผ็ดบ่ เผ็ดคือแซ่บแท้กินพริกอะ <laughs> อ้าย เอาคำใหญ่ๆดู ลองเลยคือบักท่านี่ ลองดู คุยคำใหญ่ๆดู
บ่ได้คำใหญ่
บ่ได้บ่ เอาซ้ำกินได้แล้ว โอ้ โห โอ้โว้ยจำลายแท้ <laughs> ปาโต พอแล้วหยอกซื้อกระเพาะขึ้น <laughs> จะได้มันให้เนาะ เผ็ดว่ะ <laughs> เป็นน้ำเบาซีอีกแล้วให้เขากินพริกว่ะ ทางยังอันนี้
ชื่อ
ทางขังเด็กน้อยจ้ะ
ฟังเฮา
เอาเลยเน้นเท่เนี่ย โอ้ ไปใส่ข้าวสอบข้าวสารก็ได้อันนี้ ทางในการไว้ใส่ข้าวสอบข้าวสารก็ได้สั่นกะ มันจัง ไก่ยังบ่กิน อ๋อคือว่าไล่รถ ไล่ของใหม่บ่ของหลินใหม่บ่ เอ้า ไล่ยัง
รถถีบ
รถถีบ ปาโตขี่เป็นหรอบ่
ก็บ่เป็นปานใด
บ่เป็นปานใด ทั้งแม่ได้ขี่เป็นอยู่บ่
ขี่เป็น
เป็นอยู่
ชื่อแม่ขี่ไหม
เอ้าซื้อคือว่าไล่เด้
ได้อีกคนละคันโลด
อยากได้คนละคัน
เลย
อ้าบ่เมื่อย
บ่เมื่อยได้แม่
รถถีบมันได้
โดย
อยากได้คนละคันผู้
โดย
ไปขี่แข่งกันบ่
โดย
<laughs> เฮ้ย ใช้รถถีบไปจอดไปใช้รถถีบ ใช้ไปเบิ่งดู อีซ้าย อีใส่เด้เนาะรถถีบของใหม่นี่ จอดไว้ในเฮือนบ่จ๊ะ อึ๊บ
เรน
ใช้ ปาโท ใช้เบิ่งใกล้ๆดู เนาะ ความฝันเป็นจริงอีกแล้วอันนี้ ยังอีกอย่างหนึ่งยังบ่เป็นจริงนี่เนาะ อีกอย่างฮู้บ่
ไฟ
ไฟฟ้า
โดย
รถถีบก็ได้เลยพี่น้องโอ้ <laughs> รถถีบก็ได้เลย อ๋อยังแต่ไฟฟ้ามันเนาะ ทุกอย่างเป็นจริงมาแล้วเกินความจริง ขาดแต่ไฟ ขาดแต่แสงสว่างพี่น้องเอ้ยบัดนี้ คัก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  ลองขี่มึงขี่ได้อยู่บ่
ได้
อันนี้ไม่นะดู เดี๋ยวขี่ตกข้างหน้าจ้ะ
<laughs> บ่
<laughs> ใช่ โอ้ เอ๊ะเอามาขี่นอกก็ได้ เอามาขี่นอกพี่ใช้นอกพี่ โอ้
ขี่ไปใช่
รถกะเข้ากับคนแล้วเนาะรถกะ ได้บ่ โอ้ยเนาะหน้าสีแดงเนาะมันแดงบ่โดด
มัก
<laughs> มักอยู่บ่สีนี่กะ อึบ ขี่ไปอ้างแม่บุญดู ขี่ไปอ้างแม่บุญดู คักปัญญังบัดนี้ ผู้ขี่ไปอ้างแม่บุญผู้ <laughs> ไปอ้างแม่บุญเนี่ยดู ได้รถใหม่สิ ให้ลงได้อยู่บ่วันนี้ อย่าล้มเลยเอ็ด เอ็ดเอ็ดเอ็ดโอ้ โห พาโต คักปัญญังบัดนี้ โอ้สาวบุญพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยสบายดี
สบายดีเด้อ รถลูกสาวใหม่
กำเดียว
<laughs>
สิไปใช้นี่ ได้รถใหม่บ่นี่ไผซื้อให้นี่
โดย มี
ให้พามีโอ
โดย
เมื่อ้กี้นี่ซ่อนแม่ตีหน้าจะยกล้อกินนี่
มาเบิ่งเด้อนี่เดิงนี่ขี่ระวังเด้อระวังรถระวังลาเด้อเวลาขี่รถน่ะ
<laughs>
โดย
เบิ่งไปถือทางเยอะเวลาไปทางใด
ทางนี้
ไปข้างใดเบื้องใดไอ้นี่นะเบื้องหยัง
ทางนี้
เบื้องขวา
เด้อบัดมาก็มาเบื้องขวานี่ไปข้างนี่บ่ให้ตัดเวลาสิตัดหน้านี่ให้เบิ่งรถ
ครัว แนมทางหน้าไหนได้
ทางซ้ายทางขวาจังข้ามทาง
โดย
ย่านรถชนตำ
โดย
ยังใหม่ๆเด้เนาะอันนี้ไง
เนาะยังใหม่สดๆร้อนๆได้นี่
ยังเขียวกุ้มอยู่อันนี้
ซื้อเท่าไรนี่
อ้ายบ่มีซื้อบ่ฮู้
ฮู้อยู่บ่ หัวบ่ฮู้เบิ่งเด้อเวลาขี่รถข้ามซ้ายข้ามขวา
ให้ ลองซ่อนแม่บุญลองดูได้อยู่บ่
โอ้แม่บุญยันตีนมันแตก
บ่แตกดอกลองดู
อ่ะลองถีบได้บ่นี่
บ่ได้
ฮะ
ว่าบ่ได้ว่ะไปขี่ลองดูอีล่ะ
บ่ได้ อ้าว ลองดูคนเดียวดู
ให้ทางเพิ่นขี่เบิ่งรถเด้อ
เอาอย่าพาอย่าพา อย่าพาไป
รถมาแล้วพู
รถมาเลย
เดี๋ยวขอตัวกันเด้อบ่ซีข้าวหนึงโดย
โดยสบายดีเด้อ <laughs> อย่าพาออกเลยยันรถ อยู่ที่มันก่อน มันไกลทาง ระวังนะขี่รถกะ
รถใหญ่ได้เนาะ
<laughs> รถใหญ่ครับ ลองมึงรู้บัดนี้ ระวังรถจักรเด้อแน่มึงเด้อ อ้าว โค้งมาโค้งมาบัดนี้ อ้าวโต เนาะ คักแท้อันนี้ <laughs> โอ้ย เบาไทยเตะโคบๆบัดนี้พี่น้องเอ้ย ป้าเอาไว้เอาไว้เอาไว้บัดนี้มันสิเก่า อ๋อใหม่ซ้ำ ให้ลงได้อยู่บ่อย่านอนขี้ตมเลย <laughs> เฮ็ด
จีก็เลยนะ
ของใหม่เนาะช่วยจิก เพิ่นก็บ่ฮู้แล้วว่าเป็นรถใหม่ <laughs> เอาไปจอดไว้มันเก่ารถหลังบ้านไป ไว้จอดไว้หน้าเฮือนบ่ โอ้นอนรับอยู่บ่มันแดงเนาะย่านคนดัก ย่านโจรลักรถไปรถใหม่ <laughs> ขึ้นไปนอนน้ำบ่อะไรกันเนาะ โอ้
ไปเบิ่งหนัง ไปเลย ตอนนี้ยังคนหลัก
เฮ็ดล็อกไว้บัดนี้ เรียบร้อย ไปให้เพิ่นบัดนี้แล้วถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน นี่แหละยืนนี่แหละทางหน้าพี่ ยืนทางหน้าพี่เด้อ หนึ่งสองสาม ไป เห็นครัวกันแล้วบ่ได้เพียงนอกความฝัน เกินความจริงพี่น้องเอ้ยเกินความเป็นจริง ตะกี้ฝันว่าอยากได้แต่ของน้ำซื่อๆบัดนี้บัดได้ทั้งอันรถถกรถถีบ บัดแม่นี่ฝันอยากได้หยังแม่นี่
ฮะ
แม่นี่ฝันอยากได้หยังบัดนี้
พันบ่ได้พัน
บ่ได้ฝัน
โดย
<laughs> เอาไก่บักเบี้ยวขึ้นซับเข่านะมึงเนี่ย เชิงนะมึงเนี่ย เอ้าโอ้ โอ้ย ปากเบี้ยวมันขี้ดื้ออีเนาะอันนี้ <laughs> เนี่ยอึ้งอีกเลย อะไรแม่ เออเนาะ ไก่ขึ้นซับเนาะโอ้ย เปิดประตูเนาะปิดเปิดปิดเปิด คักปะจ๊ะ <laughs> จะถ่ายอย่างเด้วันนี้ <laughs> หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำหน่อยบ่
กินข้าวเจน
กินข้าวเย็น
ข้าวเต็มติ๊บอยู่ โดย
ข้าวเย็นยังเรียกว่าปั้นห้องบ่ได้บ่จ๊ะ
ปันได้
ได้อยู่บ่
บันได
เลย
ยันว่ามันอยากสืดมันยังเด้
โดย
<laughs> มันปั้นบ่ได้ยันอุ่นเอา บ่ได้อุ่นบ่
บ่เขาเต็มเขาอยู่เขามีอยู่
โดยข้าวแดงยังข้าวแดงนี่
ยังไม่มีเงินกิน
บ่มีของกิน
โดย
อ้าวก็เดี๋ยวบ่มีของกินนะว่าสิอยู่ผากท้องน้ำอยู่ <laughs> ว่าสิผากท้องน้ำอยู่ ว่ามีของอยู่ของกิน เรียบร้อยไปเนาะ มีแต่เก็บกวาดให้มันสะอาดได้มันเฮือนไผใหม่เลย ปัดแต่ละมื้อให้มันสะอาด
โดย
โอ้แม่นแท้เนาะตียังวันก็ตายโลดนี่ <laughs> น่ะ ขึ้นอีกอะไรปากเบี้ยวพี่น้องเอ้ยเนาะ มึงเนี่ย ขี้ดื้อดีเด้
มันบ่แม่นปลาเอี้ยว
บ่ตัวนั้นตัวแรงนี่ ไปซองมึงบ่เชื่อ แม่นบ่ เนาะมันหยามได้กิน ยันหยามคุมื้อคุมื้อยันเขาจะเบิดอยู่ทรงนี่ บ่กุ้มปีดอกเจ้าปีนี่ ยันเบิดอยู่ <laughs> คักๆๆมันนี่ ให้ทานนี่หยังก็มีเบิดบ่หรือว่ามีแต่ไม้บ่จุแต่ละมื้อ
ทานแน่
ทานแน่
เลย
โอ้คักๆมันนี่ หม้อหยังก็ห้อยไว้ เฮ็ดได้มามื้อน่ะย่างยาย มามื้อเฮ็ดย่างยายน่ะบ่ได้เฮ็ดสะอาดตลอดเด้อ
โดย
เฮ็ดสะอาดตลอด มามื้อหม้อกะซ้ำทั่วเป็นครัวบ่จ๊ะ <laughs>
ลงเลยไก่ละ
ลงแล้ว
ไก่ไปแล้ว
ไปใช่ละ ไปใช่ละ
จ้ะ บ่รอดหรอกช่วงนี้ยุงกินหน้าบิดหน้าเบี้ยวอยู่ <laughs> ฝนยังไม่ตกมาบ่
บ่
แต่ว่าลองใส่ค่าใหม่ เบิ่นลงพุ่นได้เนาะ
โดย
โอ้ยคักเลย <laughs> มื้อนี้มีคนเข้ามาหาหลายอยู่บ่มื้อนี้คือเก่า
คือเก่า
ว้าตัวยังสนีแฮงอยู่เนาะ
โดย
<laughs> อันนี้จะว่าใส่แต่เมื่อวานนี่จักอันนี้บ่
ใช่
ในหัวนะ พ่นออกอยู่บ่
บดอยู่
พ่นออกอยู่
โดย
ยันว่าปลาไว้แต่เมื่อวานนี่
บ่
มักแห้งบ่
มักแล้วเดี๋ยวน้องขึ้นน้องนั่นคือมาขอนักนอนกอดคุณไปปะ
อันนี้บ่
โดย
อยากให้ซื้อสีแดงมาให้เอาว่าสีแดง
เอา
เอ้ยเดี๋ยวให้จัดให้เอาบ่สีแดง
เฮาบ่เอาเฮาเอาสีแบบนี้
บ่ เอาสีแบบนี้
โดย
เดี๋ยวมื้อจัดให้
โดย
เจ้าเอาสีแดงเนาะ
โดย
อันนี้เอาสีบัว
โดย
ได้ <laughs> เดี๋ยวจัดให้ เปลี่ยนสีแดงสีบัวอีกแล้วเนาะ
โดย
<laughs> คักคักคัก เจ้าก็สร้างใส่เจ้าก็เนาะ
กระต่าย โตกระต่าย
<laughs> อันนี้สิขอตัวเมื่อก่อนเด้อแม่เด้อ
โดย
อันดีใจน้ำได้อัน นั้นได้บัดนี้ รถถีบไม่
โดย
บ่ได้ขี่ผ่านขอกผ่านค่าหน้าทางออก
โดย
จะขี่ก็ระวังในรถดังแนมเบิ่งซ้ายเบิ่งขวา
โดย
เบิ่งหน้าเบิ่งดังก่อนข้ามทาง อย่ามาตัดหน้ารถเอาอีกแล้วเนาะ
<laughs>
<laughs> เจ็บปวดเป็นมายากเด้อเนาะ
โดย
เป็นหันเป็นนี่รถดังมาเบิ่งจะดีได้ <laughs> ทำเมื่อกันเด้อแม่เด้อจังใดก็อยู่ดีมีแฮงเด้อ
โดย สบายดีอยู่ดีมีแฮงความเจ็บจะได้ความไข้อย่า
สวัสดีแฮงเด้อเมื่อคืนนอนชาน
โดย
มีเด้อให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าเด้อ
สาธุ
โดยสาธุ
ให้ฮอดเฮือนฮอดซานสาธุ
โดย
ทางปลอดภัยพร้อม
โดยโอ้ยเนาะ เว้าเก่งได้บัดนี้
<laughs>
ได้ดุดๆ <laughs> แม่ยอมรถบัดนี้
ลายลุด
เว้าเป็นบ่เจ้าบัดนี้ เว้าสำลูกอยู่บ่บัดนี้ บ่
<laughs> ลายลุด
เว้าบ่สำลูกธรรมจัก <laughs> อ่ะไม่อายเด้อแม่เด้อ ดีใจนำดีใจนำบัดนี้
อย่าลืมเด้อบอกกันเด้อ
บ่ลืมถ้าใส่รถในหัวสีแดงเนาะ
โดย
ได้
อย่าลืมเอาซีดีเด้อ
โดย
ให้เฮาน่ะ
มื่น จะเอามาให้
อย่าว่าได้สีแดงมาให้เอาบ่เอา
บ่เอาสีบัวนี่แหละ
โด
<laughs>
ย
โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เฮือนซานเพิ่นก็ถือว่าแล้วบ่ได้พี่น้องเนาะได้ทั้งรถถีบ ได้ทั้งห้องน้ำ ได้ทั้งเฮือนครัวต่อเติมอีกหลายอย่างพี่น้องเอ้ยเนาะ ทั้งเฮือนครัวเพิ่นก็ แต่กะความฝันที่เพิ่นตั้งไว้ยังขาดอีกอันหนึงพี่น้องเอ้ย ก็คืออัน ไฟฟ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> แสงสว่างให้เพิ่น ยังบ่ทันมีพี่น้องเอ้ย โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่ซีกะ ขอตัวลาไปก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จังใดก็ฝากพี่ฝากน้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เบาซีแหน่เด้อเนาะ เบิ่งคลิปโฆษณาให้เบาซีแหน่พี่น้องเอ้ยพอมีรายได้เข้าแต่ละมื้อ แต่ละเดือนพี่น้องเนาะพอมีอัน ค่าน้ำหมกน้ำมันมาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งแต่ละมื้อนั่นละ มันแต่ละมื้อก็จกเงินจกถุงใช้พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะเพราะว่า เป็นเวียกแต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะเพราะว่า เป็นเวียกหรือว่าภารกิจเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็สู้ต่อไปพี่น้องเอ้ย โดยปะ พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องเนาะโดย